จะมาตามโค้งสุดท้ายนะฮะของพี่บ่าวเมืองใต้นะครับผมว่าลูกชายที่เสียไปมาเน้นตัวไหนให้เป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ FC ครับผมครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอาจจะดูเพื่อความบันเทิงนะครับอายุต่ำกว่า 28 ปีเอ้ย 20 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำชี้แนะนะครับ FC ครับผม ครับสวัสดีครับพี่บ่าวคร
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับวันนี้ทางช่องก็จะ
ครับผม
มาย้ำโค้งสุดท้ายของพี่บ่าวนะครับว่า ลูกชายเนี่ยมาย้ำหรือเปล่านะครับผม นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับพี่บ่าวครับผมอยากจะทราบวันเวลาที่เราจะทำบุญกันนะครับผมจะทำบุญวันไหนครับพี่บ่าวครับ
พี่บ่าวจะทำบุญครบรอบ100 วันนะครับให้ลูกชายวันที่18นะครับ
โอ
18 กุม้ภานะครับคือ
18 กุมภา
ครับผมจะ ทำบุญที่อุดรเนี่ยครับแล้วก็จะทำที่นครด้วยนะครับโดยที่นครก็
ครับ
จะให้ย่าครับทำให้แต่ที่นี่พี่บ่าวก็จะทำเองนะครับที่
อื ม ครับผม
แล้วก็วันที่18ก็อย่าลืมนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวฟรี
ก๋วยเตี๋ยวฟรีนะครับผม
ที่ร้านเจ๊ดำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ
เจ๊ดำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ทางไปบ้านเสียงาม อยู่ร้านอยู่ตรงกับป้ายบ้านเสียงามเลยครับผม
ครับ อืมครับผม
ครับผมวันนั้นเราก็มา ทานมาแวะทานก๋วยเตี๋ยวกันได้นะครับเลี้ยงฟรีนะครับจนกว่าจะหมดนะครับของที่เราเตรียมไว้นะครับผม
อ๋อครับ คือพี่บ่าวจะทำบุญ
บุญแล้วก็เลี้ยงไปด้วยนะครับ
ทำบุญ100 วันให้ลูกด้วยโอ้สัตอ่า
ครับผมแล้วก็เลี้ยง แฟนกับ FC เลี้ยงทุกคนนะครับผม
อ๋อครับ
แล้วก็จะ เป็นการเปิดร้านโปรโมทร้านไปด้วยนะครับให้คนในห้
โอ
นองหานใน
เขต
หนองหานในเขตหนองหานเราใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะ ไปทงไปเที่ยวนะครับใครไปคำชะโนดไป
ครับ
วัดสิริพรอะไรนะครับก็แวะมาทานก๋วยเตี๋ยวนะครับลองมัน
กินฟรี
วันนั้นกินฟรีครับผมกินฟรี
กินฟรีนะครับผม ครับทีนี้ผมจะขอสอบถามแทน FC พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับที่ถามมานะฮะว่าพี่บ่าวเนี่ยถูกจน ซื้อบ้านซื้อรถเปิดร้านเป็นเงินสดนะฮะ ถูกบ่อยแหละครับหรือว่ายังไงครับหรือว่าถูกทีเดียวครับผมหรือว่าถูกสะสมมาแล้วเก็บอย่างนี้ครับ
ผมถู
ไขข้อสงสัยนะฮะ
กสะสมมาแล้วครับผมเก็บเอาครับผม
โอ้ถูกสะสม
ผมก็ ผมก็ถูก ไอ้ บ่อยแล้วก็ผมถูกกับข้าวกลางวันด้วยครับผมก็สะสมมา
โอ้ครับผม
กับข้าวกลางวันก็คือทุนของผมนะครับ
ครับ
กับข้าวกลางวัน
อ๋อคือสมัยที่พี่บ่าวทำงานอยู่พี่บ่าวก็ถูกสะสมสะสมมาเรื่อยๆ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับที่มาถูกหนักๆก็คือช่วงที่ขอโทษนะครับผมช่วงที่ลูกชายเสีย
เสียแล้วครับผม
แล้วลูกชายก็เลยมาเข้าฝัน
ครับผม
ช่วงที่
แล้วมา ถูกหนักที่ผมถูกหนักที่สุดที่ออก
ครับ
519ครับผมนั่น
สามตัวเลย
สามตัวเลยวันนั้นถูกหนักกว่าเพื่อนครับผม
ครับอืม
แล้วก็มาอ้วนล่าสุดผมก็ถูก ไม่กี่บาทครับผมถูกน้อยครับไอ้411เพราะผมคิดว่ามันเลข
ครับ ครับ
บ้าอะไรครับผมก็เลย ซื้อน้อยๆครับผม
<laughs> เออ
ซื้อไว้สนุกสนุกนะครับ
ครับ ก็ถือว่าตามสถิติเก่านะครับ FC ครับผมสถิติเก่าพี่บ่าวเนี่ยถูกติดกันเนี่ยกี่งวดครับ
สี่งวดครับผม
สี่งวดนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับสำหรับ FC นะครับนะฮะสี่งวดนะครับผมแต่ว่าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับผม ครับผม ครับมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะครับก็ให้
ครับ
FC ไว้พิจารณานะครับผม
ครับ
ก็เหมือนว่าแนวทางนะครับตามที่เขาบอกกัน
ครับ อืม
มือเรามือทำรวยนะครับ
ครับ
หวยก็ทำจนเราก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการเลือกซื้อเลือกหานะครับผม
ครับผม ใช่ครับผม
เราอย่า ไปหลงระเริงกับมันได้มาเราก็ต้องเก็บนะครับเงินเก็บไว้ทำโน่นทำนี่นะครับผมก็ได้มาผมก็เก็บนะครับจ่ายบางส่วนทำบุญบางส่วนนะครับ
ครับ ก็ ครับผม โอ้เป็นเงินเทวดาเนาะพี่บ่าวเนาะ
ใช่ใช่ใช่เงินที่เทวดาเงินที่ว่าเราได้มาโดยง่ายมันก็จะเสียไปโดยง่ายนะครับผมเราก็ต้องเก็บต้องรักษา
เอาที ใช่ ครับ ต้องมีสตินะฮะต้องมีสติเนาะพี่บ่าวเนาะ
ใช่ใช่
เป็นแนวทางเอาทีนี้เราจะเข้าเรื่องตัวเลขเราแล้ว
ครับผม
นะครับผมตัวเลข ลูกชายที่เสียแล้วมาย้ำอีกไหมครับพี่บ่าวครับ
อืมไม่ครับผมก็เพื่อผมจะทำบุญ100 วันนั่นแหละครับก็เอาตามความฝันเดิมของผมนะครับที่ผมฝันนะครับผมคือย้ำให้ตัวเดิมนะครับเผื่อ
อ่า ครับ
FC ลืม FC ไม่ได้ชมคลิปที่แล้วก็ให้ชมคลิปนี้นะครับก็ให้ตามตัวเดิมนะครับ
ครับ ครับผมขออนุญาต ย้ำตัวเลขย้ำความฝันสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับพี่บ่าวครับผม
ใช่ใช่ครับผม
ฝันแบบไหนครับพี่บ่าวครับ
ผมก็ฝันลูกนะครับว่าลูกมาหาแล้วก็มานั่งหัวเราะกันนั่งล้อมวงแล้วก็หัวเราะกัน
ลูก ที่ไหนครับพี่บ่าว
อย่างมีความสุขที่นี่ครับอุดร
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เลย
ร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวครับผม
โอ้ครับผม ก็คือว่าสนุกสนาน
ครับผม
หลังรู้ข่าวว่าพี่บ่าวจะทำบุญ100 วันให้
ได้ใช่ครับผม
อืม แล้วพี่บ่าวตีเป็นตัวไหนครับผม
ผม ที่เลขชอบผมก็คือ เลขห้อง305นั้นเลขชอบแล้วก็016แล้วก็
016
เลขที่บ้านที่ร้านเนี่ยครับ 216
ครับ ครับผม
แล้วก็มีผมก็มีเลขป้ายทะเบียนรถเพราะว่า ผมก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับป้ายขาวผมก็ซื้อทิ้งๆไว้ครับฝากไว้ FC นะครับนี่นะครับแนวทาง
โอ้ ครับ แนวทางนะครับพี่บ่าว
ครับผม
วันนี้ถือว่าโค้งสุดท้ายนะพี่บ่าวเนาะพรุ่งนี้ก็จะวันโชควันลาภแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ทีนี้ผมจะมาขอตัวเน้นๆของพี่บ่าวเลย นะฮะสามตัวกับสองตัวว่าพี่บ่าวอ่ะเน้นตัวไหนเยอะที่สุดครับผม
อ่า
สามตัวก่อนครับผม
สาม สามตัวนะครับผมชอบอยู่
ครับ
สองตัวสองเลขนะครับผม
อ่าครับผม
ผมชอบ 305กับ584ครับผม
305กับ584นะครับผมตัวเน้นนะครับพี่บ่าวนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้ว2ตัวนะครับพี่บ่าว
สองตัวชอบ16กับ50ครับผม
16กับ50
ครับผม
ครับ แนวทางพี่บ่าวนะครับ FC ครับวันนี้ทางช่องก็จะมาย้ำตัวเลขให้กระชับลงอีกนะครับผม
ครับผม
จากหลายๆตัวตอนนี้เหลือ305กับ584แล้วก็50กับอะไรอีกตัวหนึ่งครับพี่บ่าวฮะ
กับ16
16นะครับผม
1 2ตัว16กับ50ครับผม
แต่ว่าตัวที่เหลือก็กันไว้ใช่ไหมครับพี่บ่าว
กันไว้ครับก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ FC ชอบ
แล้วแต่ชอบ ครับพี่บ่าวก็เสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพี่บ่าวเนาะ
ผิด ใช่ผิดถูกก็ แล้วแต่ FC นะครับผมก็ว่าเหมือนที่พี่บ่าวบอกพี่บ่าวก็
เป็นแนวทาง
ถูกแล้วคนเราแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนาครับผมใช่มันเป็นเดินเทวดาเราก็ต้อง
ใช่ ครับผม แต่ ครับ
ถ้าได้มาเราก็ผมก็กะว่าจะไปทำบุญเก็บแล้วก็ทำบุญด้วยครับผม
จะ เก็บ โอ้เอาได้ยินข่าวว่าจะไปทำบุญสร้างกำแพงวัดด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้สาธุบุญด้วยนะครับผม
ถ้าถูกรอบนี้ก็จะไป ร่วมทำบุญนะครับผม
โอ้ครับ คือไขข้อสงสัย FC ถามมาเอ้าโหถูกหวยถูกเลขขนาดไหนทำไมได้ซื้อบ้านซื้อรถคือแจ้งข่าวนะครับคือว่า
ถูกสะสมครับผม
ถูกสะสมมาเรื่อยๆนะครับมาปังตัว519
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับไขข้อสงสัยมี FC ถามมา
ฟังจาก หลานน้อยของผมนะครับกำข้าวสารให้ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรกันก็กำให้หลานกำเล่นๆแล้วก็นับกันดู
กำข้าวสาร ครับ 519
ครับก็ซื้อเลยประมาณ
งวดนี้ได้280 <laughs> หลานน้อย
หลานน้อยกำให้อีกงวดนี้หลานน้อยกำให้280
ครับผม เอายังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่บ่าวนะครับผมสำหรับแนวทาง
ก็
งวดประจำวันที่16หรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับวันโชควันลาภนะครับผมให้พี่บ่าวอวยพรให้
ครับผม ครับผม
FC ทางบ้านหน่อยครับว่า
ครับผมก็ขอให้ FC ทางบ้านนะครับที่ติดตามพี่บ่าวที่ ติดตามทุกช่องทุกแนวทางนะครับที่ FC ดูนะครับก็ขอให้
ครับผม ครับ
FC มีโชคมีลาภนะครับ ในวันพรุ่งนี้ครับขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ
ครับวันที่ 18มากินก๋วยเตี๋ยวฟรี
ครับ ครับผม
<laughs> พิกัดร้านอยู่ตรงไหนนะครับอีกรอบหนึ่งครับผม
หนองออกมาจากตัวเมืองหนองหานประมาณ1 กิโลนะครับทางไปบ้าน เสียงามนะครับผม
บ้านเชียงงามนะครับ
ร้านก็จะอยู่ตรงกับป้ายบ้านเสียงามเลยครับผม
โอ้ครับผม
ครับใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะไปเที่ยวคำชะโนดไปวัดสิริพร
ครับ
ผ่านเส้นทางนี้แวะได้ครับผม FC
วันที่18ช่วงเช้าตั้งแต่กี่โมงครับพี่บ่าวครับ
ครับผม เอาเลี้ยงตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปครับผม
9 โมงเป็นต้นไปนะครับ FC ครับผมครับขอบคุณครับพี่บ่าวครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม